ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องเด็กอ้วนพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้นะครับเราพามาเที่ยวงานประจำปีกันที่วัดหลักสี่ราษฎร์สโมสรนะครับ ซึ่งวัดหลักสี่ราษฎร์สโมสรนั้นก็ได้จัดงานประจำปีนะครับ งานปิดทองขอพรหลวงพ่อโตนะครับ และก็เป็นงานเกษตรและของดีอำเภอบ้านแพ้วนะครับ ซึ่งงานก็จะมีนะครับตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมนะครับ ถึง 4 เมษายน 2567 นะครับ ซึ่งวัดหลักสี่ราษฎร์สโมสรนั้นก็จะอยู่ที่ตำบลยกกระบัตรนะครับอำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ซึ่งภายในงานก็จะมีของขายมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ
เราได้รับพุทธคุณบุญบารมีของเรา องค์หลวงพ่อโตคือความเป็นสิริมงคลอันยิ่งใหญ่ของวิถีชีวิตครั้งหนึ่งอย่าพลาดและก็อย่าปล่อยให้โอกาส
รถเนี่ยจำไหม
ของเล่นก็มีนะครับคนใดแต่อีเตะ ลืมใส่แมส ครับมีดก็มีนะครับใครอยากได้มีดทำครัว เฟอร์นิเจอร์ก็มีนะครับเฟอร์นิเจอร์
ร้านเดิมๆแต่ขยาย
เที่ยวสงกรานต์ ส่วนของเขา
กะละแมโบราณ อันนี้อะไรอ่ะ
ป๊อปคอร์นก็มีนะครับ ร้านเสื้อผ้านะครับ ร้านถอดของ มีนะครับ
ได้ และก็เรื่องของ หรือแม้ว่าลิเกที่มีชื่อเสียงโด่งดังใดๆก็ตามแต่ นะทุกสิ่งทุกอย่างที่ทางวัดหลักสี่ราชสโมสรมาแต่ครั้ง โบราณด้วย ได้มาตักตวงซึ่งความสุขต่างๆที่ทางวัดจัดให้โดยการร่วมจัดงานประจำปีถวายหลวงพ่อโตนั้น มีคนมากันเยอะ ในทางศรัทธา จะโดนปัจจัยหาย
เจ้าของก็เป็นที่ทราบเนาะท่านเจ้าของรถกอไก่ดอเด็ก1623ก็ ขยับขึ้นไปจอดบนลานก็ได้ครับบนลานข้างหลังเก้าอี้เราเนี่ย นะเอาไปจอดได้ลานหน้าหลังร้านค้านะครับ
ครับยังไงคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกด Subscribe นะครับ และติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเด็กอ้วนพาเที่ยวด้วยนะครับ ถ้ายังไงคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณครับ มาเจอกันคลิปต่อไปครับ